มะม่วง แอปเปิ้ล ฝรั่ง มะยม มะเขือเทศ สะท้อน กล้วย จะทำอะไรเอ่ย ตำพริกก่อนจ้า ตำพริกก่อน พริกกระเทียม ทำน้ำเด้อ น้ำยำเด้อ ที่นี่ พริกลงไป ตำพริกกระเทียม พี่น้องเอ้ย พริกกระเทียม พริกผง ชูชา หอมแดง ลูกโดด ลูกโดด น้ำตาล น้ำตาลมันหวานจังหน่อยพี่น้องเอ้ย มันหลาย ผงนัว ผงนัว สิ่งที่ขาดไม่ได้ ปลาแดก ปลาแดกแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ รสชาติ ปลาแดกลงไป พี่น้องเอ้ย โอ้ สุดๆ เลย คน น้ำยำ โอ้ น้ำยำไหม น้ำยำไหม เดี๋ยวลองชิมดูก่อน มันรสชาติมันจะเป็นไง ตรวจจัดเลย จัด เดี๋ยวน้ำปลาสักหน่อย เปรี้ยวหวาน นัว เปรี้ยวหวานนัว แล้วก็ ลงไปเลย แอปเปิ้ล มะยม มะยม ฝรั่ง มะม่วง มะนาว กล้วย มะเขือเทศ สะท้อน นะรวมลงไป รวมลงไป มันจะเป็นยำ คุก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 ไป หลายคัก หลายคักพี่น้องเอ้ย มันจะ เอาขึ้น เอาขึ้น โอ้ ตัวปลาแดก ไหน คนดีๆ หน่อย ขึ้นหน่อย โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย เม็ดพริกลูกโดด แดงจึ่งขึ่งเลย พี่น้องเอ้ย ตัวปลาแดก ทั้งกล้วย แหม น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย น้ำยำ รสชาติ ปาด ยำรวม ตำรวม พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โห แดงจึ่งขึ่งเลย เดี๋ยว ลองดูหน่อยดิ มันขาดอะไรมั่ง ปาด สุดยอดเลย พี่น้อง น้ำยำร้าน คนใส่น้ำยำ ไป ปิด พี่น้องเด้อ ให้ลองเบิ่ง โอ้โห หาคน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาตำยำเด้อ ยำผลไม้หลากหลายเลยพี่น้องเอ้ย ฝรั่งมะเขือเทศหลายๆ ลองเบิ่ง มีฮอดตัวปลาแดกพี่น้องเอ้ย มันจะแซ่บบ่ ตัวหลาตัวใหญ่ โอ้ ดูแอปเปิลหนึ่งไหมพี่น้องเอ้ย น้ำยำสุดยอดเลยพี่น้อง แอปเปิล มะม่วง ดูมะม่วงเบิ่งพี่น้อง น้ำยำมันหวานแซ่บๆ โอ้ งั้น สุดๆ เลย กล้วย กล้วยพี่น้อง กล้วย ลองดูเบิ่งกล้วยเบิ่ง หอมกระเทียม แซ่บครับ โดดออกปากเลยพี่น้อง <laughs> โดดออกปากเลยพี่น้องเอ้ย คักขนาด กระท่อน กระท่อน กระท่อนพี่น้อง กระท่อน ใส่น้ำยำเบิ้ง โอ้ ตำกินเบิดบ้านเลย บัก 10 คนเลยพี่น้องเอ้ย แต่ให้ลูกพี่กินก่อน <laughs> กล้วยกับพอกินได้ ฝาดนิดหน่อย บักยมพี่น้อง บักยมเปรี้ยว โอ้โห น้ำนัวๆ เยี่ยม มะเขือเทศ น้ำนัว มะเขือเทศพี่น้อง บักนาวเบิ้ง มีบักนาวพร้อมพี่น้องเอ้ย ลองเบิ้ง น้ำยำแซ่บๆ หวาน จวดจัดเลย ตัวปลาแดก กะกล้วยพี่น้อง กล้วยเบิ้ง โอ้ มีหลากหลายรสชาติ เยี่ยม ฝรั่ง ฝรั่งมะม่วง น้ำยำเขาอร่อย เปรี้ยวหวาน ถึงเครื่อง หอม หัวหอม มะเขือเทศ ออกเผ็ดๆ แซ่บๆ นัวๆ พี่น้อง มาตำหลายๆ อย่างมันแซ่บ เปรี้ยวหวาน ตากล้องทำได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอกินเด้อ กิน สวัสดีครับ ลาเลยพี่น้องเด้อ อาหารเปรี้ยวๆ บนนี้ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยรวยทุกคน บ๊ายบาย